มาชมหลังบ้านค่ะ หลังจากเกี่ยวข้าวออกแล้วเนาะ มาเบิ่งไก่คุณยายค่ะ ไก่ค่ะ เกี่ยวข้าวออกแล้วพู้น ไก่คุณยายพวมขึ้นมาจากทุ่ง ไปหากินข้าว ไก่หลายคักเด้อค่ะ ไก่คุณยาย เอามาต้มอยู่เรื่อยค่ะ บ่มีแนวกินก็พากันจับต้มเนาะ พวมเกิดใหม่ก็มี เอามันสิเลี้ยงลูกมันดีบ่บุนี่ อันนี้ทุ่งนาเก็บเกี่ยวข้าวออกหมดแล้วนะคะ นี่นะคะไก่ เห็นคนออกมา พวมอยาก พวมสิขึ้นมาหา สิมากินต่อนำคนเนาะค่ะเนาะ ไปหาอยู่หากิน ล่างขึ้นมาหาคนละ ไก่คุณยายจ้า ไก่บ้านคุณยาย เลี้ยงแพร่คักค่ะ แต่ตัวงามๆ ทุ่งนายามเย็นนะคะ เกี่ยวข้าวออกเบิดแล้วค่ะ เหลือแต่ตอเฟืองทีนี้